แอบส่องนะ
ครับน้องนิรุตนะครับผู้เสียหายนะครับที่โดนตำรวจเรียกเนาะ เรียกแล้วก็ มาตรวจฉี่ ขึ้นสองขีดเนาะ ที่ใต้ป้อมป้อมดินแดงนะครับที่ป้อมดินแดง วันที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ห้าพฤษภาสองห้าหกสี่ครับ
ครับ
เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ
ครับ
ก็ผมก็ขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพจากสระบุรีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมาทาง
อ๋อรับรับมาจากสระบุรี
ครับผม
ครับครับแล้วก็จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไปไปส่งสินค้าที่
ครับผม เอ่อถนนราชปรารภครับ
นั่นนั่นรับประลบต้องผ่านป้อมดินแดงครับต่อเลยครับถึงป้อมดินแดงก็จะ
ใช่ ถึงป้อมดินแดงผมก็จอดติดไฟแดงพอได้ไฟเขียวเสร็จผมก็เลี้ยวขวาไปทางอนุสาวรีย์ครับผม แล้วได้มีตำรวจนายหนึ่งออกมาเรียกผม เรียกผมแล้วขอดูใบขับขี่ครับผม
ครับ
ขอดูใบขับขี่แล้วก็ให้ผมตามเข้าไปในป้อมครับ ก็ไปเจอผู้กอง เขาบอกเขาถามผมว่าเคยเสพไหมครับผม ในนั้นมีตำรวจประมาณสามสี่นายครับ
ครับ
ก็ ผมก็ตอบตรงๆครับตอนวัยรุ่นผมเคยเสพครับแต่ตอนนี้ผมมีลูกมีเมียผมเลิกหมดแล้วครับ
ครับ อาเสพเสพตอนมากี่ปีแล้วครับตั้งแต่คุณเสพ
น่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ
ก็ยังไงต่อ
แล้ว ท่านตำรวจท่านก็บอกว่า ผมก็ถามท่านตำรวจว่าท่าน ผมท่านจะจับผมเรื่องอะไรข้อหาอะไรครับปรับเท่าไหร่ ท่านก็เลยบอกว่าผมผมไม่ผมไม่ปรับผมขอตรวจฉี่แล้วกันครับผม แล้วเขาก็หยิบถ้วยใส่ฉี่ครับให้ลูกน้องพาผมเข้าไป
ครับ ตรวจปัสสาวะครับปัสสาวะ
ครับ ให้ลูกน้องพาเข้าไปในห้องน้ำครับ ตบหลังผมไป แล้วผมก็ฉี่ออกมาเอาออกมาตรวจนะครับมันก็ขึ้นสองขีดครับ แต่ตำรวจนายนั้นบอกว่า เสพแน่เลยอย่างนี้ จางๆอย่างนี้ขึ้นจางๆอย่างนี้เสพแน่นอนครับผม แล้วเขาบอกว่าสั่งให้ผมนั่งลง นั่งลงไม่ต้องไปไหนครับ แล้วก็รอตรวจอีกใหม่อีกครั้งหนึ่ง ประมาณยี่สิบกว่านาทีครับ ก็ให้ผมเข้าไปตรวจใหม่ก็มีลูกน้องเขาประกบไปเหมือนเดิม พอผมตรวจฉี่ออกมาเอามา วัดก็ขึ้นสองขีดเหมือนเดิมครับ
ครับ แล้วก็ตกลงว่าตกลงเขาเรียกเท่าไหร่ครับ
ตอนแรก สองหมื่นสองหมื่นห้าครับ
ที่แรกได้สองหมื่นสองหมื่นห้าครับต่อรองเหลือหมื่นหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับผมใช่
เอาต่อรองเหลือหมื่นหนึ่งแล้วผ่านผ่านอ่าบัญชี
บัญชีน้องสาวโอนมาให้ผมครับ
ใครครับ อ่าบัญชีของน้องสาว
น้องครับน้องสาวโอนมาให้ผมแล้วผมก็โอนให้นายเอประมวลครับ
ครับในประมวลคืออ่าเป็นประชาชนเนาะ
ประชาชนธรรมดาครับ
ครับครับประชาชนธรรมดา
ครับ
ครับ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ล่าสุดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะที่ว่าไปตรวจ ฉี่ตรวจปัสสาวะใช่ไหมครับ
ตรวจปัสสาวะ
อยู่ที่ โรงพยาบาล
อ่าธัญรัตน์ครับ
ธัญรัตน์
ครับผมน่าจะไปรับวันที่สิบสี่เนี่ยครับ
ธัญรัตน์ อ่าแล้วที่สี่เพื่อเพื่อยืนยันว่า
เราบริสุทธิ์
เราเราบริสุทธิ์เนาะ
ครับ
ก็ตรวจก็แบบคัดแยก
ใช่ครับใช่ครับ
คัดแยกสารนะครับ
ใช่ครับ
ชัดเจนเลยว่าวันที่สิบสี่ก็ทาง
ครับผม
โรงพยาบาลนัดที่สิบสี่ไปรับผลเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มสารยาหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สุดสันข่าวยากรรมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่เก้า มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเวลา สิบห้านาฬิกาครับตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีตำรวจนครบาลดินแดงนะครับตอนนี้แม่ทัพใหญ่นะครับของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนได้เข้ามาที่สถานีตำรวจนครบาลดินแดงในวันนี้นะครับเพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับ เจ้าพนักงานนะครับ
คณะนักรบด่านเถื่อนนำโดยผมซึ่งเป็น เป็นประธานเครือข่ายนักรบด่านเถื่อน ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับ ร้อยตำรวจเอกขอไข่กับพวก รวมประมาณหกคน รวมประมาณหกคนแล้วก็มีทางประชาชนอยู่ด้วยคนหรือสองคนประมาณนั้น ในในกระบวนการสอบสวนตั้งแต่เช้าประมาณสักเก้าโมงจนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่เสร็จสิ้นเหลือลงประจำวันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งผลงานของนักรบด่านเถื่อนที่พวกเราได้ได้ทำแล้วก็ได้ต่อสู้กันมา จริงๆนะมันไม่มีอะไรมากครับมันเพียงการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ